สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการเดินหน้าประเทศไทยค่ะกับดิฉันแพนเค้กเขมมณิจามิกรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะและเรื่องราวในวันนี้ค่ะสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวค่ะจัดตั้งขึ้นนะคะตามพระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมพุทธศักราช 2543 ค่ะเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2543 ค่ะวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งนะคะเพื่อการศึกษาและจัดทำรายงานสถานการณ์วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมของประเทศค่ะ รวมถึงนะคะส่งเสริมการทำธุรกิจของวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมรัฐบาลภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรีค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านเล็งเห็นนะคะและให้ความสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของไทยค่ะโดยเฉพาะนะคะวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมที่เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศให้เดินไปข้างหน้าค่ะจึงจัดตั้งแผนการปฏิรูปประเทศทั้ง 11 ด้านค่ะและประกาศในราชกิจจานุเบกษานะคะเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2561 ค่ะ ตามมติของคณะรัฐมนตรีค่ะแผนการปฏิรูปประเทศได้กำหนดให้สสวเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบใน 5 ด้านนะคะได้แก่ ด้านกฎหมายด้านเศรษฐกิจด้านสังคมด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและด้านสุดท้ายด้านพลังงานค่ะคุณผู้ชมคะและวันนี้นะคะดิฉันได้รับเกียรติค่ะจากคุณสุวรรณชัยโลหะวัฒนกุลค่ะผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวมาร่วมสนทนากันในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเป็นเกียรติมากเลยค่ะวันนี้อาจจะต้องรบกวนให้เล่าให้เราฟังนิดนึงค่ะว่าบทบาทหน้าที่ของสสวเนี่ยนะคะที่มีต่อ SME เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ยินดีเลยครับสสวเราเป็นหน่วยงานที่สำคัญมากเราเป็นหน่วยงานหลักที่ทำหน้าที่ออกแบบแผนแม่บทกำหนดนโยบายทำแผนส่งเสริม SME ไทยทั้งประเทศ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนี้เราอยู่ในแผนที่ 4 แผนที่
ค่ะ
4 นี้จะครอบคลุมไปถึงปี 2564 จากแผนนี้เองเนี่ยมีความตั้งใจจะยกระดับพัฒนาธุรกิจไทยที่เป็น
ค่ะ
SME ไปสู่สากลให้ได้ ดังนั้นไม่เพียงแต่การออกแบบแผนเท่านั้นเรายังจำเป็นจะต้องทำแผนปฏิบัติการส่งเสริมองค์ความรู้ พัฒนาเครือข่ายต่างๆ แล้วที่สำคัญคือจัดทำดัชนีชี้วัดทางเศรษฐกิจให้ SME ไทยได้รู้ว่าการเดินหน้าเพื่ออนาคตของตัวเองเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างที่จำเป็นจะต้องมีการผลักดันจากภาครัฐบ้าง
เพราะฉะนั้นการทำธุรกิจนี่ถ้าเริ่มต้นวางกันดีๆเนี่ยมันก็มีชัยดีกว่าครึ่งแล้วเรียกว่าทางสสวเองนะคะก็ดูแลในทุกส่วนต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำมาหมดเลยอยากให้ท่านผอ.ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงถึงแนวทางในการดำเนินงานนะคะแล้วก็ผลงานในการดำเนินงานของสสวในรอบครึ่งปีให้เราฟังสักนิดนึงค่ะ
จริงๆแล้วมีหลายโครงการที่สสวเราภูมิใจมาก เรามีการยกระดับเชิงท้องถิ่น มีเข้าไปดูว่าแต่ละจังหวัดเป็นอย่างไร มีการพาไปสู่ตลาดการค้าระหว่างประเทศติดตามอย่างใกล้ชิดอย่างล่าสุดที่เราภาคภูมิใจเรายกระดับกลุ่มการค้าที่เขาได้รับรางวัลสุดยอด
ติดตามผลตลอด
SME แล้วเราก็มองว่ามีศักยภาพเพราะมีการเอางานวิจัยเข้าไปเพิ่มเสริมเติมทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มในผลิตภัณฑ์ เรามองว่าสสวช่วยนอกเหนือจากการตลาดแล้ว เราพาไปตีตามมาตรฐานระดับโลกด้วย เราพาไปออกงานที่ซิลิคอนแวลลีย์ได้เหรียญทองกลับมาเป็นการประกาศชัยชนะว่าสินค้า
อืม ค่ะ ค่ะ
SME ไทยไม่เคยแพ้ใครในโลก
และประสบความสำเร็จจริงๆ
น่าภูมิใจมากครับอันนี้ทีมงานทุกคนก็ดีใจด้วย
โอ้น่าภูมิใจจริงๆค่ะ แล้วตอนนี้มีเยอะไหมคะที่ทางสสวเนี่ยได้ผลักดันกันจนแบบว่าประสบความสำเร็จกันไปแล้วเนี่ยค่ะ
มีเป็นเชิงจำนวนมากเลยเช่นอย่างที่ e-commerce เนี่ยเป็นโครงการที่เราทำอย่างต่อเนื่อง แล้วก็อย่างน้อยมี 100,000 ผลิตภัณฑ์ ที่เราผลักดันให้คนเข้ามาสู่รูปแบบของการค้าออนไลน์
ค่ะ
แต่เรามองว่าการที่จะผลักดันไปสู่การค้าออนไลน์ได้เองเนี่ยต้องให้องค์ความรู้ติดตัวกับผู้ประกอบการให้ได้ ไม่ใช่แค่ถ่ายรูปเป็นหรือโพสต์ให้จบ
อ๋อ ใช่ค่ะ
เราต้องเอาเครื่องมือเข้าไปให้คนช่วยกันมาติดตามอุดหนุนและซื้อต่อเนื่องทำให้ผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยได้ทราบว่ากลไกในการค้าออนไลน์ ต้องมีความรู้ครบประมาณไหน
อืมจริงค่ะ
ที่ทำให้สามารถพึ่งพาตัวเองให้ได้สสวยุคนี้จึงใส่กระบวนการต่างๆเข้าไปในวิธีการส่งเสริมของเราด้วยครับ
เยี่ยมเลยค่ะ แพนต้องไปเรียนบ้างแล้วค่ะเพราะเราทำธุรกิจออนไลน์บางทีเราต้องให้ความสำคัญมากและทุกวันนี้ยุค 4.0 เนี่ยทุกอย่างมันเร็วมากเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องปรับตัวตามให้ทันด้วยเช่นกันนะคะ
ดีใจนะครับถ้าเป็นคนอย่างคุณแพนเค้กเป็นคนเก่งและเป็นคนรุ่นใหม่ที่เป็นตัวแทนอีกหนึ่งคนที่หลายๆคนต้องติดตามมาร่วมเป็นธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
SME ด้วยก็จะน่าภูมิใจได้มากขึ้นครับ
ยินดีค่ะหยุดไม่ได้เลยค่ะท่านผอ.และการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้กับ SME เนี่ยคือทำอย่างไรบ้างอะคะ
สสวมีโครงการเราใช้เป็น1ใน3นโยบาย3นโยบายปีนี้ที่ผมมาดูแลเองผมใช้คำว่าอันแรกคือ transformation ปรับเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจเริ่มต้นก่อนว่าถ้าธุรกิจใดยังไม่มี
อืม
business model ที่น่าสนใจหรือรูปแบบธุรกิจยังไม่สามารถใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวโยงได้เราต้องเข้าไปจัดทัพให้สินค้านั้นมีมาตรฐานน่าสนใจก่อนสามารถมีรูปแบบที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองและตอบโจทย์ผู้บริโภคในสากลได้มากขึ้นก่อนนั้นในการปรับแผนธุรกิจเองเนี่ยตั้งแต่ปรับการตลาดปรับการจัดการปรับเทคโนโลยีปรับรูปแบบธุรกิจและที่สำคัญเชื่อมโยงเทคโนโลยีเนี่ยเป็นเรื่องแบบที่เราใช้ค่อนข้างอย่างต่อเนื่องแล้วก็ประสบผลสำเร็จที่ทำให้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ โอ้
SME ในปีนี้เองเนี่ยเติบโตอย่างเห็นได้ชัดนะครับอันที่2เราอยากปรับทิศให้ SME ไปสู่การค้าระหว่างประเทศเราใช้ keyword ว่า internationalization
ค่ะ
เราคืออยากให้คนผู้ประกอบการเองเนี่ยมองตัวเองว่าเราเป็นผู้ประกอบการไทยที่สามารถก้าวสู่สากลได้นะเราเป็นผู้ประกอบการแห่งเอเชียนะและอนาคตเราจะเป็นผู้ประกอบการ SME ของโลกใบนี้นะดังนั้นองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยจึงสำคัญมากเราจึงพัฒนาเครือข่ายที่ปรึกษาพัฒนาผู้เชี่ยวชาญสามารถให้องค์ความรู้อย่างต่อเนื่องทำให้
ค่ะ
SME ไทยไปสู่สากลและอันที่3ที่เป็นนโยบายหลักของเราก็คือว่าเราอยากจะพัฒนาเครือข่ายด้วยครับคุณแพนเค้กครับพัฒนาเครือข่าย2มิติพัฒนาเครือข่ายผู้ประกอบการให้แต่ละธุรกิจที่มีความใกล้เคียงกันยกระดับด้วยเครื่องมือใกล้เคียงกันเราจะดูเป็นกลุ่มเราเรียกว่าคลัสเตอร์หรืออาจจะเป็นสมาคมบ้างและกลุ่มหนึ่งที่เป็นเครือข่ายคือเครือข่ายที่ปรึกษา
โอ้ ค่ะ
เครือข่ายอาจารย์พี่เลี้ยงต่างๆเราก็ต้องการยกระดับไปสู่ 4.0 ด้วยเอาความรู้ชุดใหม่แล้วก็มีโครงการสอดคล้องยกระดับด้วยเอาความรู้เพิ่มเติมให้ผู้ประกอบการทุกๆท่านมีที่พึ่งจะได้เดินหน้าไปพร้อมกับด้วยความมั่นใจครับ
คือเหมือนมีพี่เลี้ยงเนี่ยแหละคือคอยดูคอยให้คำแนะนำจนหมายถึงว่าเห็นเป็นรูปเป็นร่างที่สามารถที่จะโอเคปล่อยให้เดินต่อได้ก็คือดูแลกันแบบนั้นเลยใช่ไหมคะ
เรียกว่าดูกันทั้งระบบครบวงจรทุกเรื่องครบจบที่เดียวถ้าเรื่องเป็น SME ปุ๊บมาที่ติดต่อสสวได้เลยครับ
ทุกเรื่อง สสวตอบโจทย์ค่ะเป็น one stop service เลยเยี่ยมมากเลยค่ะแล้วณปัจจุบันนี้ค่ะตลาดการค้าทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศคือตลาดโลกเนี่ยมีการปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเลยทางสสวมีการปรับเปลี่ยนแนวคิดสู่สากลยังไงบ้างเพื่อให้เหมือนกับว่าตลาดในไทยของเราเนี่ยสามารถทัดเทียมกันได้ค่ะ
คือเริ่มต้นจากความภาคภูมิใจก่อนเราเชื่อว่าศักยภาพของสินค้าไทยไม่เคยแพ้ใคร
จริงค่ะ
สิ่งที่ขาดไปคือโอกาสทางการตลาดนั้นสสวจึงเชื่อมโยงด้วยมิติการตลาด
ค่ะ
งั้นแต่รอบนี้เองการตอบโจทย์ตอบสนองผู้บริโภคการจับกลุ่มเป้าหมายให้ชัดการพาไปพื้นที่ที่ใช่เนี่ยจึงเป็นโจทย์หลักเราจึงมีทีมที่เข้าไปดูเชิงพื้นที่ว่าผลิตภัณฑ์ใดควรจะไปประเทศใด
ค่ะ
ทำให้เราทำเจาะลึกเข้าไปได้ดังนั้นเรายกระดับไปหลากหลายประเทศเราพาไปจีนเกาหลีญี่ปุ่นฮ่องกงไต้หวันอินเดียเป็นประเทศหลักแล้วก็เครือข่าย
ค่ะ
CLMV ที่4ประเทศรอบเราด้วยเราก็จะพัฒนาเชื่อมโยงต่อยอด
ค่ะ
ดังนั้นเราก็จะดูตลาดต่อไปว่ามีอะไรที่เหมาะสมอีกหรือไม่เพื่อขยายผลต่อไปการค้าสู่สากลจึงเป็นโจทย์ที่สำคัญมากสำหรับแผนนี้ของสสวครับ
เรียกว่าครอบคลุมมากเลยทีเดียวนะคะและอีกหนึ่งเรื่องแน่นอนค่ะว่าการดำเนินธุรกิจเนี่ยไม่สามารถทำได้เพียงคนเดียวแน่นอนนะคะจำเป็นต้องมีผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องต่างๆมากมายสสวเองค่ะมีนโยบายเกี่ยวกับการพัฒนาเครือข่ายผู้ประกอบการและผู้เกี่ยวข้องอย่างไรบ้างที่เป็นหลักอย่างนี้ค่ะ
สสวมองเป็น2มิติครับมิติแรกเรามีทำงานร่วมกับ9กระทรวง25หน่วยงานเราออกแบบแพลตฟอร์มขึ้นมาว่าเรามี
ค่ะ
www.sme1.info เป็นแพลตฟอร์มกลางที่ใครอยากใช้บริการเรื่องเกี่ยวกับ SME ของแต่ละกระทรวง
ค่ะ
สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลย
โอ
เลือก้ ทุกเรื่องของ SME ครบจบที่เดียวเนี่ยเกิดจากกลไกนี้เลยครับว่าอยากทำงานกับกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงพาณิชย์เขามีกิจกรรมดีกิจกรรมเด่นอะไรในช่วงไหนเข้ามาในแพลตฟอร์มนี้จะครบทุกกระบวนการแต่อีกมิติหนึ่งที่เราจะไม่มองข้ามเด็ดขาดเรามองว่าการที่
ค่ะ
SME ไทยจะเดินไปข้างหน้าได้เนี่ยครับพี่เลี้ยงจึงสำคัญด้วยดังนั้นเราจึงออกแบบโครงการเราเรียกว่า
ค่ะ
Train the Coach ขึ้นมา
อืม
สร้างพี่เลี้ยงที่พา SME ไทยไปสู่สากลให้ได้การสู่สากลจึงมี2มิติไปสู่ธุรกิจ 4.0 องค์ความรู้แบบไหนจำเป็นความรู้แบบไหนสำคัญ
ค่ะ
ให้พี่เลี้ยงได้รู้ก่อนให้ที่ปรึกษาได้เก่งก่อนเพื่อจะได้ยกระดับกันไปเป็นทีมหนึ่งพี่เลี้ยงอาจจะดูแลได้
อืม ค่ะ
10-20 คนแต่ว่าการเติบโตจะทวีคูณนั้นมิตินี้เองเราจะให้ความสำคัญในการพัฒนาที่ปรึกษาด้วย
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญสุดท้ายเราพัฒนาเชิงอุตสาหกรรมเรายกระดับคลัสเตอร์
เพราะฉะนั้นแล้วเกี่ยวไหมคะว่าเทรนเนอร์เองก็อาจจะมีความถนัดในแต่ละด้านที่แตกต่างกัน แล้วก็เข้ามาแนะนำให้กับผู้ประกอบการได้
ใช่เลยครับเดี๋ยว ฮะสสวเลยอยากจะทำแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาคุณแพนเค้กครับว่าเราจะได้รู้เลยว่าเรื่องการตลาดใครคือผู้รู้ เรื่องของการจัดการใครคือคนเก่ง เรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของ Center of Excellence หรือศูนย์สำคัญต่างๆ ที่จะเป็นยกระดับ SME ในทั้งประเทศเนี่ยใครมีองค์ความรู้ที่ลึกที่ใช่ เราจะพาเชื่อมโยงต่อไปประสานทำให้ SME ได้ตัวช่วยที่ดีที่สุด เหมาะสมที่สุดเราจึงทำ Matrix นี้ขึ้นมา แล้วอะไร SME ต้องการความช่วยเหลือเมื่อใด จะได้เดินหาถูกจุดได้ทันทีเลยครับ
โอ้ยครอบคลุมจริงๆค่ะเรียกว่าทุกอย่างถ้าเดินมาตัวคนเดียวเนี่ยเดินเข้ามาหาท่านผอ.เนี่ยรับรองว่า มีแนวคิดดีๆกลับไปแน่นอนนะคะและนอกจากนี้ค่ะสสวยังมีโครงการอีกมากมายเลยนะคะที่ร่วมพัฒนาผู้ประกอบการ SME ให้พัฒนาและเติบโตขึ้นและโครงการที่เด่นๆได้ยินว่ามีโครงการปั้นดาวอยากให้ท่านผอ.เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
โอ้โครงการนี้เราภูมิใจมากเลยครับเนื่องจากท่านนายกรัฐมนตรีครับท่านจะเดินทางไปแต่ละจังหวัด แล้วพอมองเห็นว่าแต่ละจังหวัดมีช่องว่างใดที่จะต้องยกระดับให้ได้ เปลี่ยนจากจังหวัดที่อาจจะยังไม่มีรายได้สูง หรือเป็นจังหวัดที่จะต้องยกระดับรายได้ให้ได้เพิ่มขึ้น ก็มองเห็นศักยภาพว่ามีผู้ประกอบการกลุ่มใดบ้าง ที่ควรจะโปรโมทหรือส่งเสริมต่อ สสว ก็เดินทางทับร่วมกับหลายๆหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นททท.ไปรษณีย์ไทยออมสินหรือวช.ที่ดูแลงานวิจัยแล้วไปจับมือกันแล้วก็เอาผู้ประกอบการรายนั้นเองเนี่ยมาเพิ่มเติมอาวุธที่เหมาะสม ใส่เครื่องมือที่ใช่ เช่นสินค้าเกษตรกรรม ถ้าขายเป็นเกษตรกรรมพืชผลรายได้อาจจะไม่ดี แต่พอใส่ในงานวิจัยเติมเข้าไปด้วยวช.ส่งเสริมการค้าเป็นเชื่อมโยงกับ
เพิ่มคุณภาพ
เพิ่มคุณภาพเข้าไปเพิ่มราคาเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็เลยใช้โครงการนี้ว่าปั้นดาวเริ่มต้นที่2จังหวัดครับที่กาฬสินธุ์กับแม่ฮ่องสอนทั้ง2จังหวัดเป็น2จังหวัดหลักที่เราเชื่อว่ามีศักยภาพสูงมาก อย่างเช่นแม่ฮ่องสอนอย่างเงี้ยครับก็อาจจะมีแบบ ถั่วลายเสือ ซึ่งจริงๆแล้วอร่อยมาก
ก็คือเหมือนเป็นของดีในจังหวัดของเขาแล้วเอามาพัฒนาต่อ
ของดีจังหวัดนั้นเลยเรามายกระดับแปรรูปใส่งานวิจัยส่งเสริมการตลาดเชื่อมโยงการค้าระหว่างประเทศ แล้วแต่ว่ากลุ่มปั้นดาวเองต้องเรียนตามตรงว่ามีความหลากหลาย เครื่องมือที่ใช้จึงไม่เหมือนกัน
ซึ่งโครงการนี้มีเริ่มต้นมานานหรือยังคะ
เริ่มต้นมา6เดือนที่แล้วครับ ก็เดี๋ยวคาดว่าน่าจะมีการขยายผลเร็วนี้2จังหวัดนี้เรียกว่าเป็น2จังหวัดต้นแบบดีกว่า เพื่อเราจะได้เห็นโมเดล รูปแบบในการพัฒนาอย่างต่อยอดขยายผลไปว่าในการดูแลชุมชนในกลุ่มที่จะเป็นดาวแห่งอนาคตของ SME ไทยเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง
แล้วเล็งจังหวัดต่อไปไว้หรือยังคะนอกจาก2 จังหวัดนี้
ก็ตอนนี้อยู่ในระหว่างหาข้อมูลอยู่เลยครับ
ค่ะต้องติดตามนะคะว่าเราจะดึงจุดเด่นของที่ไหนออกมาพัฒนาและต่อยอดต่อเป็นรูปแบบตัวอย่างให้เราได้เห็นกันนะคะแล้วหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกวิสาหกิจเป้าหมายเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
มีอยู่2มิติครับ ถ้าอย่างปั้นดาวจะเดินไปในจังหวัดที่ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีได้เดินไปดูเพราะท่านเห็นความสำคัญว่าน่าจะเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพ หรือมีเป็นจังหวัดที่ต้องรับการดูแลและช่วยเหลือ เราจะเริ่ม priority หรือลำดับขั้นตอนแรกมาจากกลุ่มนี้ก่อน
ค่ะ
ในกลุ่มที่2เรามีฐานข้อมูลสสวเรามี one stop service ดูแลเชิงท้องถิ่นอยู่77จังหวัดเราจะข้อมูลมาวิเคราะห์ว่าจังหวัดไหนเองเนี่ยมีของดีของเด่นของใช่ที่ถ้าเราแตะ ยกระดับไปแล้วจะไปได้ไกลกว่า แล้วก็เลยทำ2 track เข้าไปพร้อมๆกัน เลยตั้งต้นแบบ2จังหวัดนี้ขึ้นมาก่อน แล้วก็เมื่อยกระดับขึ้นมาได้อนาคตจะได้กระจายไปสู่อีกหลายๆจังหวัดต่อเนื่องไป
ก็คือให้เหมือน2จังหวัดนี้เป็นต้นแบบ
ใช่ครับ
แล้วก็เพื่อไปเหมือนกับพัฒนาในจังหวัดอื่นๆต่อไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เยี่ยมเลยค่ะและผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยมาจากไหนบ้างอะคะเป็นกลุ่มไหนบ้าง
อ๋อมีหลากหลายมากเลยฮะ มีกลุ่มอาหาร กลุ่มสิ่งทอ กลุ่มพืชเกษตรกรรม กลุ่ม แม้กระทั่งปัจจุบันนี้เองเนี่ยเรามองเห็นว่าสินค้าที่อยู่ในท้องถิ่น ยกตัวอย่างเช่นข้าวเหนียวมะม่วง ที่กาฬสินธุ์เนี่ยมีอยู่รายหนึ่งเป็นใช้ข้าวเหนียวที่มีแบบจากท้องถิ่นเลย ไม่ไปที่อื่นไม่ได้เจอข้าวเหนียวแบบนี้
คือต้องเป็นที่นี่แหละต้องเป็นที่นี่เลย
ต้องเป็นที่นี่ที่เดียวแล้วก็ยกระดับนะฮะเราพาพัฒนาต่อยอดสร้าง branding ใหม่ ให้มีตราสินค้าที่น่าจดจำ ใส่เครื่องมือทางด้านการตลาดเข้าไป และเพื่อจะได้ให้เกิดการค้าที่มีมูลค่าเพิ่ม ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างจริงไม่ได้ระบุชัดเจนว่าจะเป็นกลุ่มใด แต่ขอให้มีศักยภาพแล้วเรามองว่าใช่ คณะกรรมการก็มีกระบวนการคัดเลือก แล้วก็ทำงานร่วมกัน แล้วก็ส่งต่อกัน เกี่ยวกับงานวิจัยเราส่งไปวชส่วนการขนส่งเราส่งไปไปรษณีย์ไทย เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเราส่งไปททท.เป็นต้น ก็จะทำงานร่วมกันครับ
เพราะแพนว่าสำคัญที่สุดคือนอกเหนือจากว่าเราต้องการความช่วยเหลือแล้วเนี่ยแต่เรารออย่างเดียวไม่ได้เพราะฉะนั้นตัวเราเองที่ต้องก้าวเข้าไปเพื่อเรียนรู้สิ่งต่างๆเพื่อที่จะได้พัฒนาไปพร้อมๆกันด้วยนะคะและทางสสวค่ะมีการสนับสนุนและส่งเสริมให้กับผู้ประกอบการในโครงการปั้นดาวไปแล้วเนี่ยเยอะไหมคะหมายถึงว่าในจังหวัดเนี่ยแต่ว่าหลายผลิตภัณฑ์หลาย product หลายกลุ่มมากไหมคะ
ปัจจุบัน โดยเฉลี่ยแล้วประมาณยังไม่ถึง 20 ผลิตภัณฑ์
อ๋อ
ใน 2 จังหวัดนี้นะครับ
รวมกันใช่ไหมคะ
รวมกันนะครับ แล้วก็ อยู่ในช่วงที่ดูเฟส 2 ต่อไปว่าเฟสแรกเราเข้าไปดูแล้วแก้โจทย์พื้นฐานละเฟส 2 ต่อไปคือไปดูว่าหลังจากแก้แล้วต่อไปจะก้าวอย่างไร
ค่ะ
เราคาดหวังว่าโครงการนี้เองเนี่ยเราจะมีเปิดตัวเป็นทางการ
ค่ะ
เราจะพาตลาดให้ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ก็ติดตามตอนต่อไปสำหรับโครงการปั้นดาวครับ
ค่ะ ฟังแล้วตื่นเต้นเลยค่ะ <laughs> ว่าจะเป็นยังไงต่อไปหรือว่าจังหวัดอื่นเนี่ยจะมีอะไรบ้างใครมีของดีจังหวัดไหนต้องเตรียมเอาไว้เลยนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยการต่อยอดเล็กๆน้อยๆแค่นี้มันก็ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันค่ะปัจจุบันค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าทางสสวเองนะคะมีโครงการที่น่าสนใจเยอะมากๆแต่ว่าถ้าอย่างถามง่ายๆอย่างประชาชนอย่างเราเนี่ยค่ะทำยังไงถึงจะสามารถเข้าถึงในช่องทางต่างๆได้หรือว่ามีแนวทางยังไงที่จะกระจายประชาสัมพันธ์ในโครงการต่างๆเพราะว่าเราไม่อยากพลาดเลยสักโครงการหนึ่งค่ะ
อยากให้มาใช้เว็บไซต์ที่เราใช้ว่า www.sme1.info เนี่ยนะครับว่าเป็นแพลตฟอร์มที่เชื่อมโยงกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับ SME ทั้งหมด ทุกเรื่อง SME ครบจบที่นี่เลยครับ อยากรู้กิจกรรมเด่นของกระทรวงอะไรมีโครงการที่ไหน อยากรู้ว่าการตลาดไปที่ใด อยากรู้องค์ความรู้มีอะไรบ้าง อยากมีการเกี่ยวโยงกับสถาบันการเงิน ตอนนี้อยู่ในช่วงที่เราพัฒนาแต่ละเฟสเพื่อให้เครื่องมือทั้งหมด การให้บริการทั้งหมด การส่งเสริมทั้งหมดของทุกกระทรวงที่สวทำงานด้วยเองเนี่ยมีอะไรบ้างอยู่ในแพลตฟอร์มนี้เลยครับ
คือรวมอยู่ในเว็บไซต์นี้หมดเลย ถ้าเราสนใจผู้ประกอบการสนใจก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ แล้วก็เลือกตามหมายถึงว่า category ต่างๆในเว็บไซต์ได้
ใช่สมมติว่าแบบวันนี้เรา มีวันว่างอยากจะไปอบรมเข้าไปดูได้เลยครับว่ากิจกรรมเด่นช่วงนี้มีอะไรบ้างแล้วสมัครออนไลน์เข้าไปได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อเขาก็จะบอกเลย โอ้โห สะดวกรวดเร็วง่ายมากเลย
ทุกเรื่องครบจบที่เดียวจริงๆครับ
ต้องไปค่ะ เพราะฉะนั้นต้องกลับมาถามเลยว่า SME 1 เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านผอเล่าให้ฟังนั้นคืออะไรค่ะ
เป็นแพลตฟอร์มหลักที่สสวตั้งใจเป็นอย่างยิ่งว่าจากการทำงานร่วมกันเนื่องจาก SME มีความสำคัญระดับประเทศ เป็นพลังขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจที่เป็นหัวใจหลักของการเดินหน้าของประเทศไทย ดังนั้นการให้ SME ได้รู้ว่าจะติดต่อกับใครที่ไหนอย่างไรบ้าง มีองค์ความรู้ที่ไหนอย่างไรบ้าง มีเครื่องมือกลไกกิจกรรมที่ไหนอย่างไรบ้างเนี่ยให้รับรู้ครบถ้วนทุกๆกระทรวงด้วยแพลตฟอร์มเดียวกันด้วยเว็บไซต์อันนี้เราจึงออกแบบขึ้นมาและทำงานร่วมกันกับ
เว็บไซต์อันนี้ อ๋อ
9 กระทรวง 25 หน่วยงาน ในการทำงานร่วมกันครั้งนี้เพื่อคาดหวังว่า SME ไทยได้รับความสะดวกสบายสูงสุดครับ
โอ้เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะอยู่ในนี้หมดใครสนใจตรงไหนก็คือสามารถเข้ามาดูได้ และเห็นว่าเร็วๆนี้เอง SME 1 ก็จะมีกิจกรรมดีๆด้วยใช่ไหมคะ ให้ท่านผอเล่าให้ฟังนิดนึงกระจายข้อมูลได้เลยค่ะ
ครับ โอ้ขอบคุณมากเลยครับ ดีใจมากต้องช่วยไปอุดหนุนด้วยนะครับว่าวันที่ 6 ถึงวันที่
<laughs> ค่ะ ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
9 กันยายนนี้เองสสวเราทำกิจกรรมชื่อ
ค่ะ
SME One Fest นะครับเป็นกิจกรรมที่เราจะชวน
ค่ะ
SME ที่เราพัฒนาทั้ง 1,200 รายมาออกร้านเพื่อให้คนไทยได้รับรู้ว่าการยกระดับของเราเป็นอย่างไรบ้าง มีกิจกรรมใดที่น่าสนใจ มีกิจกรรมใดที่เราต้องการพัฒนาต่อยอด ให้ SME ไทยได้เข้ามามีโอกาสมีเวทีนำเสนอ เราค้นพบครับว่าตอนที่เราทำ e-commerce เรารู้ว่าหลายๆผู้ประกอบการเองเนี่ยไม่มีเวทีการขาย ไม่มีพื้นที่จัดจำหน่าย
อืม
ดังนั้นเราพัฒนาออนไลน์ให้กับเขาแล้วเราอยากจะพัฒนาพื้นที่ขายให้กับเขาด้วยจึงมารวมกันที่ศูนย์ประชุมเศรษฐกิจวันที่ 6-9 กันยายนนี้ครับ
คือทุกอย่างจะอยู่ในงานนี้หมดเลย หรือว่าผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จแล้ว ก็อาจจะมีเอามาโชว์ในงานด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับในงานวันนั้นเองเรา มีงานย่อยด้วยเราจะมีเปิด SME 1วันที่ 6 กันยายนที่เป็นเว็บไซต์ที่เล่าไปสักครู่นี้นะครับแล้วก็วันที่8เนี่ยครับเราจะเอาสุดยอด SME ที่ภาคภูมิใจของไทยเนี่ยครับมารับรางวัลในปีที่
โอ
10 ของสุดยอด
้ค่ะ
SME แห่งชาตินั้นในโครงการนี้เองเราก็มีความร่วมมือระหว่างประเทศด้วยมีบูธกิจกรรมร้านค้ามีกิจกรรมต่างๆนานาอยากให้คนไทยเนี่ยมาร่วมกันส่งกำลังใจด้วยการเข้าไปอุดหนุน
ค่ะ อ๋อ
SME ไทยเราเชื่อกันว่า SME วันนี้ดีละ แต่ต้องดีขึ้นไปกว่านี้อีกขอกำลังใจด้วยการมาใช้บริการมาซื้ออุดหนุนดู SME วันนี้เร็วละแต่ต้องการให้เร็วขึ้นกว่านี้อยากให้ผู้บริโภคทุกคนมาช่วยกันอุดหนุนจะได้ยกระดับการสินค้าและบริการของ SME ไทยได้พร้อมๆกันครับ
ต้องมาช่วยกันต่อยอด เพราะว่าบางทีเนี่ยคนผลิตทำมาอย่างดีแล้ว แต่ก็ต้องการคนที่จะมาเรียกว่าอุดหนุนมาซื้อแล้วก็ให้กำลังใจผู้ผลิตด้วยนะคะ ว่าจะไปในทิศทางไหนได้ต่อไปค่ะ ต้องถามความคาดหวังดีกว่าว่า ท่านผอคาดหวังกับกิจกรรมดีๆอย่างนี้อย่างไรคะกับ SME One Fest 2018 ค่ะ
คาดหวังว่าผู้ประกอบการที่ไม่มีพื้นที่จัดจำหน่ายได้มีโอกาสทดลองตลาดได้รู้จักผู้บริโภคตัวจริงว่าใครคือลูกค้า
ค่ะ
เพื่อองค์ความรู้นี้จะได้ติดกลับไปที่ผู้ประกอบการได้รู้เองว่าความสำเร็จที่อยู่ในมือเรานั่นเองคือต้องเข้าใจถึงตลาดและผู้บริโภคได้ลูกค้าอย่างชัดเจน
ค่ะ
ความคาดหวังที่ 2 คาดหวังว่าอยากให้คนไทยมาช่วยกันอุดหนุนเยอะๆมาช่วยกันใช้บริการมาซื้อสินค้าส่งกำลังใจ
จริงค่ะ
SME ไทย เพราะว่าเรารู้ว่า SME ไทยสำคัญ เราต้องช่วยให้ความสำคัญด้วยการมาใช้บริการและซื้อสินค้าด้วย ความคาดหวังสุดท้ายคาดหวังว่ารายได้จะได้สะพัดกลับไปที่ตัวผู้ประกอบการ มีเงินเข้ากระเป๋าเขาได้เพิ่มขึ้น เขาจะได้มีความแข็งแรง ยกระดับตัวเองต่อไปในปีถัดๆไปว่า เมื่อมีรายได้ที่ดีแล้ว จะได้มายกระดับพัฒนาสินค้าตัวเองให้ดีขึ้นต่อไป ให้ผู้บริโภคและลูกค้าได้ซื้อเพิ่มเติมมากขึ้น จึงผมคาดหวังว่าเป็นความร่วมมือกันทุกภาคส่วน ที่อยากจะให้กิจกรรมดีๆนี้เกิดขึ้นเพื่อ SME ไทยครับ
แล้วแน่นอนค่ะว่าสินค้าไทยของเราไม่แพ้ที่ไหนในโลกจริงๆนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแล้ววันนี้เนี่ยเรามี One Stop Service ค่ะที่นี่ที่เริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะเรื่องราวดีๆในวันนี้นะคะกับทางสสวค่ะต้องฝากคุณผู้ชมนะคะช่วยกันประชาสัมพันธ์ด้วยและใครที่สนใจนะคะงานดีๆที่จะเกิดขึ้นค่ะในวันที่ 6-9 กันยายนนี้นะคะกับ SME One Fest 2018 ค่ะที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะหรือก่อนที่จะเดินทางไปนะคะใครที่อยากจะรับรู้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะก็สามารถเข้าไปได้เลยค่ะที่ www.sme1.info ค่ะรับรองว่าที่นี่มีคำตอบทุกอย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชมคะและจะเห็นได้ว่านะคะสสวค่ะเป็นหน่วยงานที่มุ่งมั่นนะคะเพื่อผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมของประเทศไทยค่ะเป็นกลไกที่สำคัญนะคะในการขับเคลื่อนประเทศสามารถบูรณาการความร่วมมือจากภาครัฐและภาคเอกชนค่ะเพื่อให้บริการ SME สู่การพัฒนาและก้าวสู่ประเทศไทย 4.0 ค่ะเพื่อให้เป็นรากฐานของเศรษฐกิจที่มั่นคงและยั่งยืนตามนโยบายของรัฐบาลค่ะวันนี้นะคะเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะต้องขอบคุณคุณสุวรรณชัยโลหะวัฒนากุลค่ะผู้อำนวยการสสวของเรานะคะที่ให้ความรู้กันแบบเต็มที่จริงๆหวังว่าสาระความรู้ในวันนี้ค่ะจะช่วยให้คนไทยทุกๆคนนะคะร่วมกันเดินหน้าประเทศไทยและกระตุ้นเศรษฐกิจไปพร้อมๆกันอย่าลืมนะคะมองหาอะไรดีๆหรือแรงบันดาลใจดีในการทำธุรกิจต้องมาที่นี่เลยค่ะและวันนี้นะคะทั้งหมดคือรายการเดินหน้าประเทศไทยกับดิฉันแพนเค้กเขมนิจจามิกรวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ